แนวโน้มการเกิดโรคในปี 2021 มีอะไรบ้าง วันนี้มาดูกันค่ะ ในคัมภีร์แพทย์จีนโบราณที่เก่าแก่ที่สุดที่ชื่อว่าหวงตี้เน่ยจิงนะคะ นอกจากจะเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพการรักษาโรคแล้วเนี่ย ยังมีในส่วนของการพยากรณ์เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศแนวโน้มการเกิดโรคในแต่ละรอบปฏิทินจีน หรือเรียกว่าอู่ยุ่นลิ่วชี่ด้วยค่ะ ซึ่งในปี 2021 นี้นะคะ ดูจากหลักการอู่ยุ่นลิ่วชี่นะคะ สามารถสรุปได้ว่าแนวโน้มการเกิดโรคในปีนี้นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานการไหลเวียนของน้ำภายในร่างกายค่ะ ในปีนี้นะคะ การไหลเวียนของน้ำในร่างกายเนี่ยอาจจะลดน้อยลงได้นะคะทำให้เกิดเป็นความชื้นเสมหะของเสียสะสมตกค้างอยู่ภายในร่างกายได้ง่ายกว่าปกติค่ะ ซึ่งเมื่อเกิดความชื้นเสมหะของเสียสะสมภายในร่างกายนะคะ อาการที่มักจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คืออาการปวดตามข้อนะคะ อาการหนักหัวหนักตัวรู้สึกไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเป๋านะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีแน่นท้องท้องอืดได้ง่ายกว่าปกตินะคะ หรือว่าบางคนมีอาการแน่นหน้าอกได้ด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการดูแลสุขภาพในปีนี้นะคะ ที่เราต้องเน้นเนี่ยก็คือพยายามอย่าให้ร่างกายเกิดความชื้นเสมหะของเสียมากเกินไปค่ะ เรื่องของอาหารก็สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างที่1นะคะ พยายามเลี่ยงอาหารฤทธิ์เย็นมากเกินไปค่ะ ถ้าเราทานผักนะคะ ทานผักที่ผ่านการปรุงสุกร้อนแล้วนะคะ ก็จะดีต่อร่างกายมากกว่าค่ะ อย่างที่2นะคะ เรื่องของอาหารเช่นกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารจำพวกของที่ไขมันสูงนะคะ ของมันๆทอดๆหวานๆนะคะ พวกนี้เนี่ยทานมากเกินไปนะคะ ทำให้ร่างกายเกิดความชื้นเสมหะของเสียสะสมภายในร่างกายได้ก็จะไม่ดีต่อร่างกายนะคะ ข้อที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะ ประมาณ2ลิตรต่อวันนะคะ แล้วถ้าสมมติเลือกได้นะคะ ให้เลือกเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ หรือว่าน้ำอุ่นๆนะคะ ก็จะดีต่อร่างกายมากกว่าค่ะ อย่างที่4นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ การขยับเขยื้อนร่างกาย การออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้การไหลเวียนเลือด การไหลเวียนน้ำในร่างกายเนี่ยดีขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแนวทางในการดูแลสุขภาพในปีนี้ไม่ยากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนเริ่มปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ชิ้นใหญ่ควายเลอร์นะคะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ